ยังยังไม่รู้เลยนะว่าเจอเขาจะทำตัวยังไงเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังด้วยนะว่าเขาจะเป็นยังไง จะหล่อจะสูงจะขาวจะ น่ารักไหมอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้คาดหวังตรงส่วนนั้นเลยอะ แบบมันเหมือนกับเราเลยเลยจุดนั้นมาแล้วอะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับตื่นเต้นว่า เออ ไม่รู้ว่าครั้งละเจอเขาแล้วเราจะทำยังไงอะตอนเนี้ย เหมือนที่เขาบอกว่าคุณไม่ต้องจ้องหน้าผมแล้วนะ หลังจากเนี้ย ต่อไปอะคุณ สามารถแบบมองมองหน้าผมได้เลยอะผมจะอยู่ให้คุณมองเงี้ย
ระบบนำร่องของเครื่องบิน กรุณางดใช้อุปกรณ์สื่อสาร รวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะนำเครื่องลง
เธอคงไม่รู้ว่าฉันดีใจสักเท่าไหรที่ฉันได้รู้ว่าจากนี้ ตื่นนอนตอนเช้าเข้านอนตอนค่ำจากนี้จะเห็นหน้าเธอ จะพูดว่ารักรักเธอเสมอและฉัน จะดูแลเธอตลอดไป นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอให้เธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญา ว่าจะรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจ เดียวกัน เราจะมีหัวใจ ดวงเดียวกัน